ไม่ต้องครับเดี๋ยวจบเข้ามา
3 plus นะครับ
ที่สำคัญฝากละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ สุดพิเศษแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ
ดูรายละเอียดการ pre-order เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ CS3 Plus นะครับ
ที่สำคัญฝากละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ
ขออีกทีได้ไหมครับ มันดี
ขอบคุณทุกเสียงตอบรับ
กับการรับผม เอ้ย กับการรับคุณหมีไปอยู่ที่บ้านกันนะครับ
ครับ
อ๋อ ปลาเถื่อนที่สุด
จะบอกว่า
1,099เลยอะครับ
หมีดูดีกว่าคาเฟ่ที่เราไปถ่าย
มี photobook ด้วย โอ้ my god
เห็นไหมอ่ะ
รอจะได้แล้ว มองไม่เห็นด้วย
พี่แบบมากินได้ไหม
ตีตี ตีกล้อง ไปเดี๋ยวพี่นั่งกันถ่ายวิดีโอ น้องน้องพี่ฝากไว้แป๊บนะ ได้ค่ะ
เอาให้โด่งดังจริงๆก็ เดือนนี้เพิ่งไปเรื่องหนึ่งของคุณก้องชลลำพีเจนมาเป็นพระเอกก็เพิ่งทำพิธีไปทุกคน happy แล้วก็กับตัวป้าแจ๋วก็เคยได้มีโอกาสเดินป้าแจ๋วติดธุระอะไรกันก็เคลียร์พรุ่งนี้จะต้องไปสุโขทัยด้วย นะครับก็เลยตั้งใจที่จะมาทำพิธีให้ทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังยิ่งขึ้นไป มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกมันอยู่ที่ใจ มันเริ่มต้นที่ใจเรา เหมือนการที่ทุกคนมายืนอยู่ตรงเนี้ยมาได้ทำงานอยู่ตรงเนี้ย ก็คือปาฏิหาริย์แห่งใจ ที่ทำให้เรามามีชื่อเสียง มีคนรัก มีเงินทองมีความสำเร็จจะประกอบพิธี บวงสรวงสังเวย บูชาความสำเร็จนั้น ด้วยหัวใจแห่งความสำนึกรู้คุณ ขอความกตัญญูนี้ จงบังเกิดเป็นพละกำลัง ดึงดูดความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ ให้ท่านมาประสิทธิ ให้พรอำนวยอวยพรแด่เรา ให้การงานทั้งปวงทุกเรื่องทุกละครทุกผลงานพรีเซนเตอร์เราให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แน่นอนที่สุดเราทำงานออกมาได้ดีอะไรดีๆก็จะตามมาเองแต่ถ้าเราทำไม่ดีอะไรดีๆมันก็คงจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นวันนี้เราเริ่มต้นก็ตั้งใจนะครับ เศรษฐี เดี๋ยวป้าแจ๋วรับธูปแล้วก็
ที่ใบสีทุกอัน อ่ะช่วยกันปักเครื่องไหว้ด้วย บายกันไป ข้างในด้วย
ทูบเดินมาเลยก็ได้ทูบเดินมาเลยทูบเดินมาเลยทูบเดินมาเลย หนุนนำ นี่เดินมาเลยเดินมาเลย
ที่ใบสี
ทุกอย่าง แล้วก็บายศรีกลางสำคัญมากเลยนะครับ ด้านหน้านี้พระแม่ธรณีนะครับ เยี่ยมมาก นี่พระแม่ธรณี
พ่อจะ ระวังด้วย ได้ปักเลย บนด้วยนะ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
เบื้องหน้าองค์พ่อพระศรีคเนศ
เบื้องหน้าองค์พ่อพระศรีคเนศ
กลางฟ้ากลางแจ้ง
กลางฟ้ากลางแจ้ง
แม้นข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคยประมาทพลาดพลั้ง
เคยประมาทพลาดพลั้ง
กล่าวสัจจะวาจาใดไว้
กล่าวสัจจะวาจาใดไว้
ให้คำมั่นสัญญาใดไว้
ให้คำมั่นสัญญาใดไว้
แล้วหลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี ไม่ได้กระทำตามสัจจะวาจาก็ดี
แม่ธรณี
ผู้หนุนเนื่อง ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้หยัดยืน
ได้หยัดยืนเปิดโอกาส
พระแม่ เปิดบุญ
เปิดบุญ
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบารมี
ยกตัวขึ้นมาครับ ว่าตามอาจารย์เสียงดังสนั่นหวั่นไหวว่าพุทธังเปิดบารมี
พุทธังเปิดบารมี
ธัมมังเปิดบารมี
ธัมมังเปิดบารมี
สังฆังเปิดบารมี
สังฆังเปิดบารมี
นะเปิด
นะเปิด
โมเปิด
โมเปิด
พุทธเปิด
พุทธเปิด
ทาเปิด
ทาเปิด
เอาให้ อาจารย์นะครับตั้งใจนะครับ ได้สำเร็จเสร็จพิธีแล้ว ถือได้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีข้อหามยำลายมาลายสิ้นไป แดดนี่มันฆ่าเชื้อโรคได้มันฆ่าทำลายบาปเคราะห์ได้ด้วยนะลูกนะ ท่องไว้ กูกำลังลบกรรมอยู่ บุปผาชาติ5ประการ เมล็ดพันธุ์5อย่าง ตกต้องสถานที่ใด ให้สถานที่นั้นเจริญรุ่งเรือง แม้นอยู่บนฝ่ามือ อันเป็นลายชะตาชีวิตข้าพเจ้า
คุณหมีปาฏิหาริย์นี่บอกได้เลยว่าร้อนแรงจริงๆเรื่องนี้ ดูจากแดดวันนี้แล้ว
1 2 3ก่อนล่มหูเปิดแล้วเราจะโปรยไปพร้อมกันแต่ว่าคาถาตามอาจารย์ก่อนว่าสิทธิกิจจัง ดังๆมั่นใจเต็มที่ไปเลยสิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกริยา
สิทธิกริยา
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิเตโช
สิทธิเตโช
ชโยนิจจัง
ชโยนิจจัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
สัพพสิทธิ
สัพพสิทธิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
องค์พ่อพระพิฆเนศ
จงเจริญ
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 องค์พ่อพระพิฆเนศ
จงเจริญ
องค์พ่อพระพิฆเนศ
จงเจริญ
เอาเศรษฐีมหาเศรษฐี
สาธุสาธุสาธุ
เอาออกจ้ะแล้วเดี๋ยวนับ1 2 3โปรยพร้อมๆกันให้สูงที่สุด1 2 3
พวงมาลัยไปด้วย
อ้าวแล้วเดี๋ยวเอามาลัยขึ้นไปไหว้ด้านบนนะจ๊ะ
วินายนโมนะมะอัชตวินายนโมนะมะคณปริภปโมรย มังกรมูติโมรย โอมกชนนัมพุทธกนาทิเสวิตัมกปิตาตสัมปปราจารปัสุนมมะสตัมโสกเวนัสกรกัมนามามิวิคเนสุรปรปังกชัมโอมสรีมหรีมกรีมกรัมกังกนปตเยวรวดาสรวัชนัมเมวชมา
บาทได้หมดทุกอย่างเลยนะครับใครอยากได้แฟนคลับดีๆแฟนคลับเยอะๆแฟนคลับให้ตังค์เยอะๆไปคล้องที่บ่วงบาทนะครับ แฟนคลับจะให้สตางค์เราชนิดที่เรียกได้ว่า ซื้อรถซื้อบ้านให้เลยทีเดียวนะครับ บ่วงบาทคือเชือกเนี่ยครับผม โอ้โหชัดเจนครับเก็บภาพไหมครับเก็บภาพไหมครับ อันนี้ต้องการเลยนะครับโอ้โหเอาละครับ นี่แหละครับคล้องกันเข้าไป เอาว่าแฟนคลับหลงไหลได้เลยทีเดียวเอาเลยลูกทำคอนเทนต์นิดนึง
นับจ้านับจ้า
กล้องมือถือก่อนนะครับ ครับผม1 2 3ครับ
แล้วหลบ
ครับขออนุญาตกล้องนี้ต่อนะครับกล้องนี้
ก็ใกล้จะได้ on air แล้ว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าคนดูคาดหวังเอาไว้เยอะไงพอคาดหวังเยอะเราก็เสียวใจตัวเองนะว่าเราทำให้เขาได้ตามคาดหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ยเราไม่ได้ทำตามกระแสว่าเราอยากจะทำละครวายแต่บังเอิญเราไปอ่านนิยายของคุณปราบมาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะแก่การเป็นละครนะมันเป็นละครที่เสริมสร้างความเข้าใจกันในครอบครัวที่มีลูกชายเป็นวายหรือมีลูกสาวเป็นวายเป็น เอาว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วก็ทำยังไงถึงจะเกิดการยอมรับกันได้ในครอบครัวระหว่างพ่อแม่และลูกเพราะฉะนั้นอันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จุดเด่นของคุณปราบก็คือนิยายของคุณปราบเนี่ยมักจะมีการซ่อนเงื่อนฆาตกรรมลับลึกลับซับซ้อนอยู่ซึ่งเราว่ามันเกินกว่าที่ละครวายใสๆจะมีเราก็เลยมีความรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ มันน่าจะถูกทำจากนิยายเรื่องนี้ออกมาแล้วสนุกดีอ่ะก็เลยนำไปเสนอช่องก็อนุมัติไม่ใช่เพราะอยากจะทำวายนะแต่อนุมัติเพราะโดยเนื้อหาและเนื้อเรื่องของมันน่ะน่าทำ แล้วตอนที่เราจะคัดเลือกนักแสดงอ่ะเรามีความรู้สึกว่านักแสดงที่เคยเห็นอยู่แล้วเนี่ยพอมาเป็นตัวละครเนี่ยคนอาจจะไม่เชื่อเราต้องเลือกคนที่แบบว่า เป็นหน้าใหม่หน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็ไม่ใหม่หรอกเขาไม่ใหม่หรอกแต่ว่าเราก็ไปชุบตัวใหม่
กับบทของน้องๆแต่ละคนอันนี้ถูกใจในตามบทที่เราวางไว้ไหมครับที่เราได้ไปศึกษา
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจไหมครับป้า
กดดันกดดัน ถูกใจถูกใจตัดต่อออกมาเรารู้เลยว่าเราตัดไปแล้วเราถูกใจเขาตรงไหนอะไรแบบนี้แล้วมีความรู้สึกว่าคนดูก็น่าจะถูกใจเด็กๆพวกนี้ด้วยเรามีความรู้สึกว่า ละครเรามันไม่ได้ จีนจีนอะไรขนาดนั้น แต่มันซึมซึมไปเรื่อยๆให้คนดูรู้สึกว่า เอ้ยอ้อ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ทีละนิดทีละนิดใช่ไหม
ใช่
ครับอ่ะบทบาทของแต่ละคนเริ่มที่อินก่อนก็ได้ครับ
ครับก็อินรับบทเป็นเต้าหู้หรือว่าคุณหมีนะครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์จากหมีกลายมาเป็นคน แล้วก็เป็นตัวที่คอยคลี่คลายเรื่องราวต่างๆในเรื่องครับ
ครับในเรื่องต้องมีหมีตลอดเวลาไหมครับหรือ
ก็จะมี
แปลงกายมาแล้ว
แปลงกายมาแล้วผมก็จะเป็น EP 1นี่แหละที่จะบอกเลยว่าแปลงกายมาได้ยังไงครับ
ครับฝากคน
ครับผมเฟิร์สนะครับก็รับบทเป็นเกณฑ์สิทธิ์ครับในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของนัทนะครับก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาแล้วก็ให้คำปรึกษากับเพื่อนครับ
ครับ
ส่วนผมก็จริงๆชีวิตจะค่อนข้างตรงข้ามกับเกณฑ์สิทธิ์เลยคือเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่แบบเข้าใจ perfect แบบไม่มีปมไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยส่วนผมก็คือตรงข้ามมาเลย จะมีปมตั้งแต่เด็กโดนพ่อทำร้ายแม่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยครับจน โตขึ้นมาก็เหมือนฝังใจมาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างมีปมเรื่องความรักความเชื่อใจใครอะไรเงี้ยครับ
คุณตี
ครับตีก็รับบทเป็น2นะครับก็ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าเป็นตัว happy happy อ่ะสดใสร่าเริงนะครับเป็นตัวที่ทำให้หลายๆตัวมี energy ที่ดีบวกขึ้นนะครับผมแล้วก็ตามจีบคนริมซ้ายเนี่ยตลอดเวลาแค่ตามจีบเขาว่าเขาสวยมากเขาก็แบบว่า ไม่ยอมรับรักเราสักทีนะครับผมก็ตามเกือบทั้งเรื่องเหมือนกันครับผม
คุณจีบออกสื่อเลยเหรอ
ครับ
ครับผมก็ยูโดครับรับบทเป็นตาทานตัวละครตัวนี้ก็จะมีความ ใช้คำว่าเป็นความลับดีกว่า
ไม่รับเราเธอบอกไปเธอเป็นรักเธอเป็นรักแรกของพีระนัท
เป็นรักแรกของพีระนัทครับผมก็จะเป็นเหมือนตัวสำคัญที่ว่าทำไม ถึงทำให้หมีกลายเป็นคนได้ครับผมก็ อยากให้เราติดตาม
เกี่ยวพันกันยังไง
เกี่ยวพัน
ยูโดนี่คือเรื่องจบก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือยูโดอ่ะคือถ้าไม่เรื่องแรกอ่ะนอนตลอด แล้วเป็นยูโดขยับใดๆเลยนอนตลอดจนกว่าจะครึ่งเรื่องหลังยูโดขยับตัว
ครับแต่ครับต่อก็ได้
ลองให้ติดตามดูครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญยังไงในเรื่องครับผม
ครับแต่เรื่องนี้ตีน่าจะถนัดสุดเพราะตีเคยเล่นซีรีส์วายมาแล้วอะไรอย่างนี้เพื่อนๆขอคำปรึกษาเยอะไหมครับตี
ก็มี จริงๆเพื่อนๆเก่งอยู่แล้วครับใช่เพื่อนเก่งอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างคู่ตีเองเนี่ยก็เวลาเข้าคู่ใหม่ๆก็จะมีเกรงๆกันบ้างเพราะว่าเฟิร์สเองเขาไม่เคยเล่นวาย ตีก็บอกว่าเฟิร์สอยู่เฉยๆแต่ตีจัดการ เออตีจัดการเองตีก็ลุกเขาหนักมากแล้วก็เราก็จะได้
ลูกพี่
moment จริงตรงที่ว่าเขาเขินจริงครับผม
ครับ
ครับ
แล้วคู่เราล่ะครับพี่กระจ
อย่างอิน
เออ
คือตอนแรกมันก็
ในวงการวาย
ใหม่ครับ แต่ว่าเราเจอรับน้องไปครับผมก็
ใช่
รับน้องคือยังไงครับ
ซีน
คือป้าแจ๋วด่าหรือเปล่า
เรา
จูบก็ไป2 ชั่วโม
สองชั่วโมงเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมไปเลยนะซีนนั้น
ง
หลังจากนั้นก็คือ
ไหลลื่น
สบาย
ครับ
2 ชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงจริงๆแบบไม่ได้เวอร์เลยครับ
มันมีความเกรงความเขินความอายกันไหมพอ
คือ2ชั่วโมง
ไม่เป็นอย่างนี้ คือเด็กอ่ะเด็กๆทั้งสองคนเนี้ยไม่เคยจูบกันเลย
อืม
แล้วพอมาจูบเนี่ยเขาก็จะระวังไปหมด แล้วเราก็บอกว่าเธอไม่ต้องเอาแบบดูดดื่มแบบว่าลากไส้กันออกมาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะระวังพอระวังปั๊บมันก็ไม่ธรรมชาติ ที่มันก็เลยต้องมีการตกแต่งเรื่อยๆ ในการจูบเนี่ยคือเราต้องบอกว่าประมาณแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใช้เวลาช้ากว่าจะเข้าที่เนี่ยรวมทั้งกล้องที่ต้อง dolly นู่นนี่ต่างๆ นานา จนท้ายสุดภาพก็เลยจูบสวยคือตอนแรกจูบไม่สวยเลยเหมือนเอาปากไปชนกันเหมือนเอาฟันไปชนกันอะไรเงี้ยมันไม่น่าดูอ่ะเพราะความที่เขาไม่เคย
ครับ มีเล่นแทนก่อน
ไม่มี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 
บอก
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วเขา
ไม่ชอบคือพี่ไม่ชอบสายเด็กๆพี่ไม่ชอบสายเด็กๆพี่จะไม่เล่นแทนในกรณีเด็ก
แต่น้องๆเสียใจนะครับ
ไม่พี่จะไปลองกับพี่ภูร่วมกัน
อ่ะอยากให้น้องๆแล้วกันฝากถึงความสนุกของละครเรื่องนี้ที่จะ on air เร็วๆนี้ครับ
ครับผมไงก็ขอฝากละครมันใกล้จะ on air มากๆแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอมานานเหมือนกันเพราะว่าเรานักแสดงก็ทำงานมานานเหมือนกันจนถึงตอนนี้เราเป็นนักแสดงเองก็อยากดูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไงก็ขอฝากติดตามละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ 27 มีนาคม 2 ทุ่ม 20 ช่อง
3กด33ครับ
ครับอีมีจะขอบคุณเลยแฟนคลับไหมเพราะว่าละครยังไม่ทัน on air แต่เขาก็จิ้นกันแล้วแล้วก็แบบมี full support อะไรอย่างนี้มาอะไรอย่างนี้ด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนแฟนคลับพวกเราทุกคนเลย แล้วก็อยากจะให้ติดตามกันเป็นละครเรื่องแรกที่อินเห็นแล้วรู้สึกว่ามันสร้างความเข้าใจระหว่าง LGBTQ กับครอบครัว เพราะฉะนั้นมันดูได้ตั้งแต่ผู้ใหญ่ครอบครัวถึงทุกๆคนเลยครับ อยากจะให้ดูเรื่องนี้จริงๆครับ
แล้วก็อันหนึงก็คืออยากจะฝากบอกว่าจริง ๆ แล้วอะละครเรื่องเนี้ยใครๆอาจจะคาดหวัง แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าดูแล้วจะจิ้นฟินอะไรอย่างนั้นนะเราดูแล้วมีความรู้สึกว่าอยากให้คนดูทุกคนมีความสุขกับละครเรื่องนี้ แล้วก็ได้อะไรที่เราสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาสำคัญบางอย่างที่เราแอบนะ เราไม่บอกตรงๆ แล้วแอบแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อละคร แล้วก็ถ้าชอบทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์2ทุ่ม20ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูทางช่อง 3 กด 33 ปั๊บเนี่ย ถ้าจบปั๊บอยากดูซ้ำมีอีก 2 ช่องทาง คือเธอก็ไปกดที่ Channel 3 Plus ก็จะได้ดูอีกในคืนนั้นเลย และถ้าเป็นสมาชิก Netflix คุณจะได้ดูใน Netflix ในคืนนั้นเหมือนกัน และถ้าอยู่ต่างประเทศไม่ต้องตกใจ เพราะว่า Netflix ของเราที่ออนไปเนี่ย 25 ประเทศทั่วเอเชีย ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นอาจจะดูทาง Netflix ไม่ได้ขอให้อยู่ทาง Unext คุณจะได้ดูแน่นอน
ครับ เรียกว่าละครเรื่องนี้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับเพราะไม่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วย
ใช่ใช่ใช่และที่มีคนเคยมาถามว่าอุ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรไหมอ่ะการเมืองมันเป็นเรื่องของอุปนิสัยของตัวละครในครอบครัวแต่ว่าเราไม่ได้อ้างอิงไปทางการเมืองไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือนู่นนี่มันเป็นความคิดส่วนตัวของตัวละครในครอบครัวเท่านั้นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามาถึงยุคนี้แล้วอ่ะ
ครับ
ตัวละครที่เป็นนัทอ่ะก็เป็นตัวแทนของเด็กๆยุคนี้ตัวละครของเต้าหู้เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในระหว่างคนยุคเก่าและยุคใหม่คือเต้าหู้เนี่ยจะอยู่ในระหว่างแม่แล้วก็ลูกชายคือนัทเพราะฉะนั้น มันเป็นการดูละครเพื่อจะถมช่องว่างระหว่างวัยทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าละครคุณหมีปาฏิหาริย์มันน่าจะมากกว่าละครวายคือไม่ใช่เป็นละครวายที่ดูแล้วจิ้นจิ้นกันเฉยๆ
อืม
แต่ให้อะไรบางอย่างที่เก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บไม่ได้ก็สนุกกับการจิ้นจิ้นไปแต่ถ้าเก็บได้ก็ให้เอาไปมองรอบๆตัวเราเองเอาไปใช้ได้บ้างอะไรแบบนี้ครับถ้าเอาไปใช้ได้จริงๆเนี่ยเราจะมีความสุขมากเพราะว่าการที่ทำละครเรื่องนี้มาเนี่ยมันคือการทำมาเพื่อให้ดูทั้งสนุกแล้วก็มีอะไรบางอย่างมีสาระบางอย่างเก็บกลับไปด้วย
อ่ะน้องๆยูโดไหมฝากสักนิดนึงฝากเพิ่มเติมจากป้าหรือว่าป้าพูด
โอ้โหป้าพูดไปหมดแล้วครับ
เราเป็นตัวสำคัญไงเปิดมาก็ต้องเจอ
เราเป็นตัวสำคัญ คือก็อย่างที่ป้าบอกครับว่าคือเรื่องนี้มันเป็นของทุกช่วงวัยจริงๆแล้วคือ
ครับ
เราจะเห็นคือถ้าเราดูแต่แรกเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาของระหว่างครอบครัวที่แบบมีลูกที่เป็น LGBTQ มันเป็นยังไงแล้วเขาจะค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆมีความเข้าใจกันยังไงก็ ถ้าดูไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ข้อคิดแล้วก็ได้เข้าใจ ในสถานการณ์ของ ความเป็นจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็ สนุกไปกับมันครับผม
แอบเสริมอีกนิดได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือมันจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครหน้ามหัศจรรย์มีหลายคนบอกตายแล้วมันดิสนีย์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีตัวละครที่เป็นเฟอร์นิเจอร์พูดได้ก็เลยคิดว่ามันเป็นละครสำหรับเด็กจริงๆแล้วละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครสำหรับเด็กเล็กๆแต่ว่าถ้าเด็กๆจะดูก็ดูได้เป็นบางช่วงบางตอนแล้วก็ระหว่างที่ดูเนี่ยน่าจะมีผู้ปกครองคอยดูอยู่ด้วยและคอยอธิบายให้ความเข้าใจกับเด็กๆก็
อ๋อเออใช่ อืม
อืม
จะสนุกแต่บางช่วงบางตอนก็ปิดตาเด็กๆหรือไล่เขาไปนอนก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
ช่วงไหนครับที่ต้องติดตาม
ช่วงไหนล่ะครับ
ก็
ช่วงกลาง
ป้า
มีหลายหลายช่วงอยู่มันช่วงเธอสองคนนั่นแหละ
อะไรช่วง
อันนี้เด็กรับได้แล้วครับป้าแจ๋วดูได้หมดแหละ
จริงเหรอ ก็หวังเนาะหวังว่ามันจะสร้างความเข้าใจที่ดีกับระหว่างพ่อแม่กับ ลูกๆที่เป็น LGBTQ
ครับ โอเคครับขอบคุณ
ๆ
ขอบคุณนะคร
ครับ
ครับ
เต็มัเกิดสักนิดนะคะ
บ
ครับ insert
ไม่ทัน มันน้ำมัน
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง กล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง